สวัสดีครับ พ้อกับช่างยอดคือเก่านะครับเนาะ ทางทำบ้านหากินตามประสานะครับเนาะ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาหล่อปลาไหลครับ เนี่ยครับ หมายเนี่ยครับ หมายบ่ใหญ่ดอกครับ ใส่ไว้สี่หลังครับผมเนี่ย พี่น้องเห็นบ่ เดี๋ยว ประมาณนี้เนาะ เนี่ยครับ ใส่เป็นเนี่ยสี่หลังขึ้นไปพู้น อยู่เทิงหั้นอีกสองหลังครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะ มันสิหมานบ่ครับ ใส่ได้จักบ่พอชั่วโมงดอกครับ จักประมาณครึ่งชั่วโมงนั่นแหละครับผม ปลาไหลกะโตบ่ใหญ่ หูบ่ใหญ่ครับ ส่ำหูลม 2 นิ้วนะครับ เบิ่งหลังนี้เป็นจังได๋พี่น้อง โอ้ หลังนี้ตึงๆ ครับ หลังนี้ตึงๆ เดี๋ยวผมตั้งกล้องนิดนึงครับ ย้อนแสงไว้พี่น้อง ครับ เบิ่งนำกันครับบัดนี้ ดึงอยู่ครับ โอ้ ฝนนะครับ เห็นแล้วพี่น้อง ครับ อันนี้ครับ ทางนี้ครับ อันกับไม้นี่ครับ เดี๋ยวพี่น้อง ใส่สีสวยครับผม ใส่สีสวยเลยครับ ไปครับ มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว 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 เบิ่งอีกหลังนี้ครับ หลังที่สอง เสร็จแล้วพี่น้อง หลังนี้ซื่อๆ ครับนี่ บ่เป็นหยังครับหลังนี้ ไปเบิ่งข้างบนอีกเนาะ สองหลัง เอาไว้นี่ก่อนครับนี่ ฝากไปก่อน เอ้า หลังนี้ก็ตึงครับเนี่ย เดี๋ยวให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันนะครับ หลังนี้ก็ตึงพี่น้อง นี่ก็ตึง โอ้ หลังนี้เนาะ ย่านไปเกี่ยวไม้คือเก่า คือเก่า คือเก่าแล้วครับเนี่ย ไม้หลายครับ จุกน้ำพี่น้อง ไม้หลาย เดี๋ยวขอไว้ปลาไหลตัวนั้นก่อนนะครับ ไปแล้วครับ มัดปลาไหลไว้ก่อน ล่ามไว้ก่อน ล่ามไว้ก่อน เอาตัวนี้ดูก่อน ไปทางล่าง ไม้หลายครับเนี่ย ไม้หลายพี่น้องเอ้ย ดึงสู้อยู่ครับ โอ้โห ดึงสู้ดิ สู้ครับ สู้ครับ เอาที่อยู่นี่ครับเนี่ย ขึ้นมาแล้วครับ ไซส์ที่สวยครับ ไซส์สวยเลยพี่น้อง ไซส์สวยนะครับ นี่สวยเลยพี่น้อง อึ๊บ สองนะครับ สอง สองแต้มแล้ว ลามอีกครับลามไว้น้ำกันนี่แหละครับ เดี๋ยวไปเบิ้งอีกหลังสุดท้าย พี่น้อง ไก่หอยเถอะบุล่ะ ลามมาหนีก่อนครับสองแต้มแล้วครับนี่ ตัวนั้นน่าจะตายแล้วต้องหันยังดิ้นอยู่ ไปเบิ้ง หลังนึงครับ หลังนึงสุดท้าย นี่ไงเติบอยู่ครับนี่ เดี๋ยวไปเห็นแล้วครับพี่น้อง ไอ้ขวดผมมัน เห็นไหมครับพี่น้องเห็นไหมครับ ขวดผมอ่ะ มันผุบลงไปเลยครับนั่น ขาวๆนะครับ ไปมันกันด้วย ขวดคือสูบลงไปครับใช่ครับนั่น น้อง ขวดผมคือไปครับใช่ครับ รุ่นน้ำกันเด้อน้องเอ้ย โอ้หมานแล้วครับพี่น้องหมานอีกแล้วครับขึ้นมาตายเลยครับเนี่ย สีสวยแล้วครับ ขึ้นมาตายเลยครับเนี่ยได้3แต้มแล้วครับ สวยครับสวย ใส่สวยใส่สวย ใส่สวย ไป3แต้มนะครับ สาม โอเค โอ้ใส่ข้าวเดียวครับผม ใส่ข้าวเดียวครับ3แต้มครับผม เดี๋ยวผมไปเอาธงกันครับอยู่รถครับ3แต้มสวยๆเนี่ยครับเนี่ยครับ ไก่ครับ ผมไปซื้อไก่มาแล้วก็เมื่อวานนี้ไปหมาย โอ้หมายนั่นหูใหญ่ครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปใส่อยู่ครับ สองหูครับบ่กินเลยครับผมใส่เนื้อหมูหมักครับบ่กินเลยครับ ผมจะเอาเนื้อ ไก่นี่นะไปลองไหมครับผม ฝากพี่น้องกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่างยอดเด้อครับผม ขออนุญาต ตั้งกล้องกัน โอเค ไปครับ สามแต้มพี่น้องให้ลามไว้เอา นี่ก็ลามไว้คือกัน สรุปยอดใส่ไป 4ครับ 4ผ่านไป3ครับ อีกหลังนึงเอาไว้นี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะมื้อแลงจังมายามครับเดี๋ยวผมสิพาไปใส่ไม้เก่าที่ว่า ผมใส่บ่ถือนะครับ เคยพี่น้อง3แต้มครับ งามเลยครับเนี่ย ใส่ถุงไป ไปตัดบ้านครับ บ้านจากเขานะครับเนาะ จังได ฝากพี่ฝากน้องกด ตามเป็นแรงใจช่างยอดเนี่ยเด้อครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งหมายเก่าแล้วก็จังสิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะครับผมครับสวัสดีครับ